คุยกันต่อนะฮะกับทีมหมอนทองวิทยานะครับเดี๋ยววันนี้ทางทีวีเนี่ยสี่โมงสิบห้าหมดเวลาเนี่ยผมขอต่อออนไลน์สักสิบหรือสิบห้านาทีหน่อยกันแล้วกันนะครับทาง YouTube Facebook TikTok ของไทยรัฐนิวส์นะครับเดี๋ยวคุยกันต่อนะฮะ อาจารย์สกล
ครับ
คุมทีมฟุตบอลเด็กนักเรียนเนี่ยมาสี่สิบปีได้เนี่ยหลายๆโรงเรียนเนี่ย แล้วตอนนี้เป็นที่ปรึกษาของนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็คือมาดามแป้ง
ครับ
ใช่ไหมอาจารย์มองบอลเด็กของไทยยังไงบอลนักเรียนไทยเนี่ย
คือที่มองกันเนี่ยคือปัจจุบันเนี่ยมันมัน เอ่อดูจากบรรดาโค้ชที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยมันเหมือนกับเขาถูกทอดทิ้งอ่ะไม่มีใครเหลียวมองแล้วก็
ถูกทอดทิ้งอ่ะ
เหมือนแบบสร้างไปแล้วก็ทิ้งเลย
อืม
สร้างไปแล้วก็ต่อเนื่องไม่ได้ หรืออาจจะเป็นด้วยงบประมาณที่เขาทำ ทางโรงเรียนก็งบประมาณอาจจะน้อยอยู่แล้ว
ครับ
จะพามาแข่งก็ต้องออกเงินกันเอง
อืม
อะไรอย่างนี้ก็ลำบาก ฉะนั้นมันมันควรจะตัดตอนที่แต่ละภาคให้ได้ก่อนแล้วค่อยเข้ามาข้างใน
อืม
นี่ยังยังยังเจ็ดสีเนี่ยนู่นอยู่ยะลาปัตตานีมากันเนี้ย บางทีมาครั้งเดียวก็ แข่งเอ่อรอบแรกเนี่ยแข่งยี่สิบนาที แล้วตกรอบเลยเงี้ย เขาเดินทางด้วยรถไฟเนี่ยใช้เวลาเป็นคืนเป็นวันนะกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ มันก็เลยลำบาก แต่ก็ว่ากำลังคุยกับเจ็ดสีว่าเอ๊ะเราควรจะให้เขาแข่งเป็นภาคก่อนดีไหม แล้วก็เอาส่วนที่ดีๆที่สุดเลย ถ้าคนยังให้ความสนใจเป็นแฟนอยาก ให้ความสนใจขนาดนี้นะ แมตช์ชิงเราไปชิงที่ราชมังคลาเลย
คือเหมือนฟุตบอลเขต
ใช่
แบ่งเป็นเขตเขตภาคภาค
ครับ อ่ามาภาคแล้วเอาส่วนที่ดีที่สุดเอาภาคแล้ว
ไม่ต้องแข่งที่ส่วนกลาง
ใช่คือเราไม่อยากเห็นบอลที่แบบ ถลุงกันสิบศูนย์สิบสองสิบห้าอะไรเงี้ยดูแล้วเวลามันออกทางออนไลน์หรืออะไรเงี้ยมันมันมองเหมือนไม่พัฒนา
อืม
เอ้ยทำไมห่างกันเยอะเหลือเกินอะไรเงี้ย
แต่เอาจริงแล้วเด็กไทยเราเนี่ยสามารถพัฒนาแล้วก็แบบ ขึ้นไปสู่ทีมชาติแต่ละชุดแต่ละชุดแต่ละชุดเหมือนญี่ปุ่นเหมือนเกาหลีอะไรอย่างนั้นได้ไหม
ก็ก็เคยเคยติงๆมันบอกว่าโดยเฉพาะเยาวชนเนี่ย
ครับ
มันเหมาะสำหรับโค้ชคนไทย เพราะเขาอยู่ในช่วงของวัยเรียน
อืม
คนที่สื่อสื่อสิ่งต่างๆให้กับเด็กได้เนี่ยคือโค้ชก็คือครูเนี่ย
อืม
แต่นี่ถ้าเกิดเราไปใช้โค้ชต่างประเทศ ลำบาก
แต่ว่าในในความสามารถของเด็กไทยเราเนี่ย มีไปถึงถึงได้
คนไทยไม่เคยแพ้อะไรใครต่างชาตินะ
อืม
กล้าพูดอย่างนี้เลยก็ไม่แพ้นะครับ
ครับ
ถ้าเรามุ่งมั่นและสร้างเขาจริงๆคือเราอยากจะยกตัวอย่างเราเนี่ยเราก็ไม่เคยได้เด็กเก่งๆมานะพวกนี้ไม่ได้ว่าเด็กมาแบบซุปเปอร์สตาร์มาแบบสุดยอดแล้วมารวมที่เราไม่ใช่
ครับ
เด็กพวกนี้ถูกกันถูกกองถูกฝึกซ้อมมาจนเต็มที่แล้วถึงได้ออกมา
อย่างอย่างเตอย่างเงี้ย skill ของเขาเนี่ยถือว่า พรสวรรค์เลยไหมการเลี้ยงการอะไรของเขาเนี่ย
คือก็มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเปิดโอกาสให้เขาแสดงออกแบบโอเคมีอะไรแสดงออกมา
อืม ครับ
ให้เราเห็นอีตอนซ้อมกับตอนแข่งขันมันก็ทำคล้ายๆกัน
อืม
ก็ไม่ใช่ว่ายับยั้งเฮ้ยสไตล์นี้ไม่ชอบนะไม่ใช่
ครับ
เอาอยากแสดงอะไรออกมาเอาตัวนี้เป็นแบบนี้เอาตัวนี้เป็นแบบนี้อย่างเงี้ยเราก็จะจะจะจัดสรรให้เขา
ครับ
โค้ชก็คือจะจัดสรรแล้วก็บอกเขา ไม่ใช่โค้ชไปบอกเล่นอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะ
อืม
ฉันไม่ชอบ
ครับ
อะไรเงี้ยมันมันมันเท่ากับไปบีบเขา
อืม
เอาธรรมชาติของเขามาก่อนแล้วเราค่อยใส่สิ่งที่เขาขาดไปแล้วให้เขาไป
ครับ อ่าคือต้องถามคุณปิยราชหน่อยเพราะว่าฟังจากอาจารย์สกลในฐานะเป็นโค้ชฟุตบอลของของทีมโรงเรียนมาแบบคือคือในแง่ของเพราะว่าคุณปิยราชเป็นผอ.โรงเรียนด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็เป็น
ครับ ครับ
ผู้ประสานงานของสพมด้วยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาใช่ไหม
ครับ
คือในแง่ของฟุตบอลเด็กนักเรียนอ่ะ บางทีมันขาดแคลนงบไม่ถึงเลยจริงๆแล้วโดยโดยทัวร์นาเมนต์ของเด็กหรือว่าการผลักดันเด็กในแง่ของฟุตบอลเนี่ยมันโดยระบบการศึกษาไทยมันไปถึงไหมโรงเรียนไทยอะไรอย่างเงี้ย
เอา ความจริงนะครับ การส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนเนี่ย เราส่งเสริมทุกด้าน
อืม
แต่แล้วแต่ว่าโรงเรียนที่มีความพร้อม ด้านกีฬาด้านการศึกษาแต่ละแขนงมันไม่เหมือนกันครับ
อืม
บางโรงเรียนเป็นโรงเรียนกีฬา บางโรงเรียนเน้นเรื่องวิชาการ อย่างหมอนทองเนี่ยชัดเจนนะครับ เน้นกีฬา
อืม
อย่างชัดเจนตั้งแต่ต้นแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ งบประมาณเนี่ย รายหัว ส่วนใหญ่ไปใช้กับ การเรียนการสอนการศึกษา
อืม
นั้น แต่ละโรงเนี่ยจะมาส่งเสริมด้านกีฬาโดยเฉพาะเนี่ย งบประมาณผมว่า แต่ละโรงจัดสรรไม่เท่ากัน นั้นจริงๆแล้วเนี่ยทางรัฐมนตรีทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเห็นความสำคัญนะครับ
อืม
กระแสแรงอย่างนี้ครับ ท่านให้ความสำคัญแล้วก็ เปิดใจแล้วก็ฝากบอกกับท่านวงศกรประกอบนันท์ท่านผอ.เขต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาฉะเชิงเทรา
ครับ
ให้เร่งนะครับดำเนินการที่จะจัดการแข่งขันในจังหวัดฉะเชิงเทราด้วย
อืม
แล้วก็ งบประมาณ ก็จากภาคส่วนของ ในจังหวัดครับ
ครับ
ท่านผู้ว่าเห็นความสำคัญนะครับสจอะไรทุกภาคส่วนเลยครับในจังหวัดฉะเชิงเทรา
คือกระแส fever ของหมอนทองวิทยาทำให้ตอนนี้หลายภาคส่วนเนี่ยหันมาต้องการจะสนับสนุนเรื่องของ
ครับผม
ครับ
ฟุตบอลให้กับเด็กๆนักเรียน
ครับ
ใช่ไหมอาจารย์เคยคุมราชวินิตบางแก้ว
ครับ
แบงค์วงแคลชนักร้องดังเขาบอกนี่เขาเป็นโอ้โหอดีตนักฟุตบอลอดีตลูกศิษย์ของอาจารย์เลย
ครับใช่ฮะ
อ่าได้คุยกันบ้างหรือยัง
คือ ก็ยังไม่ได้คุยกันนะจากกันมาหลายปีนะหลังจากที่เขาเริ่มเล่นบอลเราตั้งแต่มหนึ่ง
ครับ
จนถึงมสาม
อืม
พอถึงมสามปุ๊บก็อาจจะมี พรสวรรค์ในเรื่องของการเล่นดนตรี
อ่าไปเอาเรื่องดนตรีอะไรพวกนี้
อ่าก็อาจจะมีกลุ่มกลุ่มเขาอะไปเล่นแล้วก็อาจจะมีอย่างอื่นเข้าไปด้วยนิดหน่อยนะ
เราก็ได้ ไปประกวดใช่ไหมอ่าพวกโค้กมิวสิกอวอร์ดอะไรพวกนี้ไหมเนี่ยเขาก็เราก็ได้นักฟุตบอล
อ่า อ่าใช่ แล้ว
อ่าเราได้นักดนตรีชื่อดังมาหนึ่งคน
อ่าแล้วสุดท้ายก็ก็หยุดเล่นไป
แบงค์เขาไปเล่นอะไรนะฟุตบอลอะไรนะที่ว่าเขาบอกนัดชิงแล้วโค้ชสกลให้ลงด้วย
โอ้แมตชชิงรู้สึกว่าเป็นฟุตบอลกรมพละนี่แหละรุ่นรุ่นเขาเนี่ยรุ่นสิบสี่ปี
อาจารย์ นะ บอกอาจารย์เรียกแบงค์
ปกติก็มาอาจจะเป็น
ไปวอร์ม
อาจจะเป็นตัวสำรอง
อืม
แต่อยู่ๆปุ๊บเราชี้บอกแบงค์ไปวอร์มเลยปุ๊บเนี่ยตกใจ
เออ
ผมเหรอมึงนั่นแหละ เขาก็เลยตกใจกันเอง
กอง กองกลางใช่ไหมกองกลางอืม
กองกลางก็ได้เล่น
ทำไมวันนั้นถึงเรียกเขาลงไป
คือจริงๆแล้ววันนั้นน่ะมันมันเราก็มองแล้วว่าคนอื่นๆเนี่ยก็ได้ลงกันเยอะแล้ว
อืม
ตอนนั้นแบงก์ก็ไม่ได้คำว่าไม่ใช่แบงก์ เนี่ยบารมีเนี่ยนะแต่เราบอกเฮ้ยลองให้แบงก์ลงบางทีเพราะว่ากองกลางเขาก็ใช้ได้นะ
อืม
เบสิกทักษะเขาก็โอเคอ่ะก็ใช่คุณพ่อของเขาเนี่ย ก็เป็นประธานผู้ปกครองนักกีฬาฟุตบอลนะพ่อเขาเนี่ย
ครับ อืม
เนี่ยก็ก็มาตอนตรงนี้แบงค์คงจะคิดถึงครูมั้ง ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออ เอออาจารย์ลองคุยกับอาจารย์หน่อยสิแต่คือว่าวันหนึ่งอ่ะเขาคงจะเข้ามาหาแล้วแหละ
อ่า ครับ
ครับครับ
อ่าวันนี้ความจริงคุณแบงค์เนี่ยเขาอยากมา
ครับ
ไปเขาติดภารกิจไปงานที่ต่างจังหวัด เลยฝากคลิปมา
ครับ
อ่าฟังคลิปหน่อยนะฮะคลิปจากคุณแบงค์นะฮะที่ส่งมาถึงอาจารย์สกลโค้ชสกล
สวัสดีครับแบงค์ปิติครับสวัสดีอาจารย์สกลนะครับสวัสดีครับสวัสดีทักทายน้องๆนะครับจากหมอนทองวันที่แปดผมดูอยู่ตลอดเวลาเลยวันที่ทราบกันว่าฟุตบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ใครพร้อมกว่าก็ได้แชมป์ไปแต่ว่าเรายังมีโอกาสต่อครับในปีหน้าที่สำคัญถ้ามีอาจารย์สกลอยู่รับรองว่าสู้ไม่ถอยแน่นอนก็ให้กำลังใจน้องๆนะครับอย่าท้อ ความสำเร็จเป็นของเราแน่นอนสักวันหนึ่งครับสำหรับอาจารย์สกลผมกับอาจารย์เนี่ยผูกพันกันมาในช่วงม.ต้นนะครับแกให้โอกาสคุณพ่อผมเป็นเหมือนประธาน ประธานนักเรียนของทีมฟุตบอลนึกเหมือนผู้จัดการทีมซึ่งเป็นความทรงจำเล็กๆน้อยๆที่ที่สนุกและโหดมันฮามากผมย้ำว่าโหดมันฮามากเพราะอาจารย์สกลเป็นเป็นบุคคลที่ถ้าเราเดินเข้ามาในสนามเนี่ยรุ่นสิบสอง สิบสี่ สิบหกเนี่ยล้อมวงกันเราจะเห็นผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเรารู้ทันทีว่าคนนี้คือผู้นำผู้นำของทั้งสนามเนี่ยแล้วอาจารย์สกลเป็นคนที่ดุมากผมติดตามอาจารย์สกลตลอดเวลาเพราะราชวิทยาบางแก้วเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ติดต่อตลอดเพื่อนๆเก่าๆ แล้วพอทราบว่าอาจารย์สกลย้ายไปอยู่สุรศักดิ์มนตรีแล้วก็ทำทีมฟุตบอลประสบความสำเร็จได้ก็ไม่แปลกใจแต่ผมคิดว่าอาจารย์สกลคงจะไปทำทีมสโมสรแล้วหรือว่าอาจจะเกษียณไปแล้วเพราะว่าตอนนี้อาจารย์สกลก็หกสิบห้าแล้วถ้าเราไม่ยอมแพ้สักวันต้องเป็นของเราฉะนั้นวันนี้เป็นของอาจารย์สกลแล้วผมเชื่อว่าผมเองและหลายคนในประเทศแล้วก็อาจารย์สกลด้วยไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนในชีวิตชื่นชมแล้วก็ให้ความใจอาจารย์เสมอส่วน เรื่องที่อาจารย์บอกว่าผมติดสาวเลยออกจากทีมฟุตบอลไปอันนี้ จริงนะครับแต่ไทม์ไลน์ผิด ไทม์ไลน์ผิดเพราะว่า
ไอ้แบงค์เนี่ยแบงค์
ตอนมสามเนี่ยผมไม่มีความสามารถพอที่จะจีบใครได้เลยเพราะว่าเราซ้อมบอลตลอดเวลาแล้ว หลังคอผมเนี่ยดำเหมือน ดำเหมือนถนนลาดยางเลยอ่ะฉะนั้นเราไม่มีหน้าตาและศักยภาพพอที่จะไปไปจีบใครได้พอปิดเทอมใหญ่แล้วขึ้นมสี่นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นที่ผมออกจากทีมฟุตบอลไปแล้วแล้วก็เลย ก็เลยนั่นแหละผู้ชายเนาะผู้ชายก็ต้องอาจารย์สกลเข้าใจแหละอาจารย์สกลเข้าใจทุกอย่างแหละ นะครับ <laughs> ก็ฝากบอกอาจารย์สกลว่าการเริ่มต้นครั้งใหม่ครั้งนี้อาจจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมก็ได้ถึงแม้ว่าอาจารย์จะหกสิบกว่าแล้ว ก็ให้กำลังใจอาจารย์นะครับแล้วก็ขอให้อาจารย์สำเร็จไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พักแต่ถ้ายังไหวสู้ต่อไปครับผมเชื่อว่าอาจารย์ทำได้ อยากให้กำลังใจน้องๆว่า อาชีพนักร้อง การนักฟุตบอลคล้ายๆกันเลยคือเราไม่มีโชค เรามีแต่ความสามารถเท่านั้นที่จะพิสูจน์ตัวเองได้และจะสำเร็จในวันข้างหน้าต่อไป โชคและโอกาสมักจะมอบให้สำหรับคนที่พร้อมที่สุดเสมอฉะนั้นสู้ต่อไปครับทั้งอาจารย์สกล แล้วก็น้องๆทีมหมอนทองแล้วก็ทุกๆทีมเลย ที่พยายามจะเข้ามาในอาชีพการเล่นฟุตบอลนี้ก็สู้ให้สุด ยังไม่สุดอย่าเพิ่งยอม สำหรับอาจารย์สกลถ้าว่างคงได้เจอกันนะครับสักวันหนึ่งก็สู้ๆต่อไปนะครับน้องๆแล้วก็อาจารย์ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณแบงค์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับนี่ฮะคุณแบงค์เขาตั้งใจฝากคลิปมาให้อาจารย์เลย
ครับครับ
เขาบอกเขาไปเส้นทางนั้นเนี่ยเขาออกจากทีมฟุตบอลแล้วอาจารย์ ใช่ไหมเตของอย่างนี้เขาเข้าใจกันใช่ไหม
เออแล้ว
ฮะ อ่านี่นึกเขินเลยเขินเลย แต่ว่าความจริงแล้วชีวิตคนเรามันก็อย่างนี้นะอาจารย์นะ
ครับมันเป็นวิธีทาง
ใช่ไหม คือเราอยู่ในเส้นทางหนึ่งบางทีมันหันเหไปอีกเส้นทางหนึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าอนาคตเนี่ยเราอาจจะไปเจออะไรที่มันที่เขากำหนดเอาไว้แล้วก็ได้
ครับ
นะที่กำหนดเอาไว้แล้วก็ได้นะฮะ อาจารย์ไม่อยากทำทีมสโมสรหรืออะไรอย่างนี้บ้างเหรอแบงค์เขาบอกเขาอยากเห็นอาจารย์คุมทีมสโมสร
คือจริงๆเราเนี่ยพอเราอยู่ภาครัฐเนี่ยโอกาสที่เราจะไปเรียนระดับไลเซนส์เนี่ยเลเวลทั้งหลายเนี่ยมันไม่มีเลย
อืม
เพราะเราต้องใช้เวลาราชการไปทำตรงนั้นมันคือไม่เหมาะสม
ครับ
ขนาดเราขอตัวขอตัวมาทำฟุตบอล นักเรียนไทย
อืม
ของกรมพละศึกษาเนี่ยก็ทำได้แค่ปีเดียวปีนั้นรู้สึกว่าเข้ามาทำกับ
ครับ
ประยงคุณเนน ในปีนั้นทีมชาติไทยก็ชนะเกาหลี สามหนึ่ง ในบ้านเราเนี่ย ก็ก็เป็นปีสุดท้ายที่ทางผู้บริหารไม่อนุญาตละ
อืม
เพราะว่าจะขาดบุคลากรในเรื่องการสอนเด็ก เพราะเราต้องมากินนอนอยู่กับทีม แต่ถ้าจะพูดถึงทีมใหญ่เนี่ยปกครองยาก เพราะ บอลเด็กโตๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเชื่อฟังโค้ชเท่าไหร่
ครับ
แต่เขาจะเชื่อผู้จัดการทีมเขาจะเชื่อคนที่จ่ายเงินเขา
อืมคุมบอลผู้ใหญ่คุมบอลเด็กไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเพราะว่า
โค้ชแสดงว่าโค้ชสกลเนี่ยมีความสุขอยู่กับบอลเด็กมากกว่าบอลผู้ใหญ่อย่างนี้ใช่ไหม
คืออย่างเงี้ยให้ทำจริงๆจังแล้วพวกนี้จะเป็นพื้นฐานแล้ว เราผลิตลูกศิษย์ลูกหาถ้าเกิดเราไปคุมบอลใหญ่เนี่ยมันจะจบทุกอย่าง
อืม
เมื่อเมื่อนักฟุตบอลคนอื่นเอ่อรุ่นเดียวเนี่ยเลิกเล่นแล้วก็จบละไม่มีละ
อืม ครับเอางี้เดี๋ยวท่านผู้ชมครับผมขอเอ่อไปต่อทางออนไลน์ไปต่อทางออนไลน์นะฮะเพราะว่าเหลือเวลาทางทีวีอีกนาทีหนึ่งอยากจะฟังเรื่องของหมอนทองวิทยาด้วย ทำไมถึงชื่อหมอนทองวิทยาเดี๋ยวท่านมาฟังทางออนไลน์ เตนี่เขา basic ดีมากใช่ไหม
ครับ
เตเดาะบอลให้พี่ถ่วงเวลาเพื่อเข้าออนไลน์หน่อยได้ไหม พอไหวไหม มีลูกฟุตบอลมาลูกหนึ่งแต่รองเท้านี้พอได้นะ อ่าพอได้นะอ่ามีลูกฟุตบอลไหมมาให้เตเดาะบอลโชว์หน่อย อ่าว่างๆมาแข่งกับทีมไทยรัฐทีวีสักไฟไหม
<laughs>
<laughs> เอาไหมเต อ่าท่านผู้ชมครับทางทีวีเนี่ย เดี๋ยวลากันตรงนี้ก่อนนะฮะแล้วต่อเนื่องทางออนไลน์ต่อเนื่องเลยนะฮะ Facebook YouTube TikTok นะครับของ Thairath News นะครับ น้องๆอัดอีกเพราะว่าเหลือเท่าไหร่แล้วจะไปต่อยอดกันยังไงต่อสำหรับทีมนี้แล้วก็ทำไมถึงชื่อหมอนทองวิทยานะฮะเดี๋ยวเจอกันทางออนไลน์นะฮะส่วนทางทีวีเนี่ยพรุ่งนี้พบกันบ่ายสามครึ่งนะฮะตรงนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวเดาะเลยลูก ปึ๊บอ่านี่